เดี๋ยวลองสารคามมาเจอกับ
นะนี่ยืนตรงนั้นนะ
ยอดมวยดังนะครับผมองค์บากสวัสดีสวัสดีสวัสดีท่านผู้ใหญ่ไพโรจน์
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดี ครับ เอ้า เห็นหน้าค่าตานี่แฟนมวยของจำกันได้ดีองค์บากนะชื่อเสียงเรียงนามอะไร
องค์บากศิษย์สารวัตรเสือครับ
องค์บากศิษย์สารวัตรเสือ
ครับ
อุ้ยหายไปนานนี่
นานเหมือนกันครับ
หายไปไหนมาฮะ
ก็ทำงานก็เนี่ย
อ๋อไปทำงานกี่ปี
ก็6-7 ปีครับ
6-7 ปีทำไมถึงอยากจะกลับมาอยากกลับมา
ก็ เห็นมวยเขาต่อยกันมวยเก่าๆก็ต่อยมาก็มีรายการ
มีรายการวันเนี่ยนะ
พวก ใช่ครับ
ที่ ตอนนี้กำลังเกี่ยวกับ RS ของเราเมืองอีก
ครับผม
ก็อยากกลับมา
ใช่ครับเพราะว่า
เพราะเห็นเพื่อนๆเห็นเพื่อนๆหลายคนที่เหมือนกับเลิกลาแล้วอยากกลับมาแล้วกลับมานี่ก็ทะลุ
อ่า
ถือว่า ทะลุความหวังเลยของนักมวยใช่ไหม
ครับ ครับ มันเป็นแรงบันดาลใจ
ครับผม
ครับเพราะว่า ทำงานก็ กินไปเป็นวันนะ
อายุเท่าไหร่ละ
เดือนหน้า30
30แล้วถือว่ายังไม่เยอะนะเสกสรรนี่ก็ปาไปเท่าไหร่แล้ว
9
โอ้โห
เท่าไหร่แล้วนะ
นะ ขอโทษเปิดมุมให้เปิดนี่ให้ดูหน่อย นี่ฮะนี่องค์บากนะฮะองค์บากนี่ฮะ ตอนนี้เตรียมร่างกายหรือยังอะไรยังไง
ก็ซ้อมอยู่ครับ
ใช้ชื่อค่ายอะไร
มีรายการอะไรครับ
สารวัตรเสือ
สารวัตรเสือด้วยโอ้โหเอ้าขอเป็นมวยติดตามหน่อยกลับมาแล้วเอ้าองค์บาก
ก็ไฟต์นี้ก็ทุกไฟต์แล้วเนี่ยที่กลับมาก็ เต็มที่ครับเพราะว่ามันจะเหมือนเดิมแต่ก่อนไม่ได้แล้วเพราะว่ามีจุดมุ่งหมาย
จุดน้องหมาอยู่ที่ไหน
อยู่กับลูกครับ
อ๋อคือกลับมาเพื่อลูกเหรอ
เพราะว่าใช่ครับกลับมาเพื่อลูกเพราะอะไรเพราะว่ามันพึ่งพาใครไม่ได้นะเดี๋ยวนี้
เออ
ถ้าเราไม่มีก็แสดงว่า
ลูกอายุเท่าไหร่ครับ
ลูกคนล่าสุดก็2 เดือนวันนี้
อ๋อกลับมาเพื่อครอบครัวเพื่อลูก
คนโตว่า3 ขวบ
ลูกกี่คนครับลูกกี่คน
9 ขวบ9ขวบ
สองคนนะฮะเอาละครับองค์บากกลับมาแล้วเดี๋ยวลองสารคามไปพูดคุยกับหัวหน้าค่ายหน่อยนะฮะที่ผู้ใหญ่ยังไง
ครับ จริงๆจริงๆมันเป็นการท้าทายนะ
ครับ
จริงๆเนี่ยผมแบบเนี้ยผมมั่นใจว่าผมสามารถทำขึ้นมาเป็นระดับแนวต้นๆได้เลยถ้าขอให้เขาตั้งใจเท่านั้นแหละ
ครับผม
ก็คืออยากให้ทุกคนติดตามแล้วก็ให้กำลังใจก็คือตรงนี้เนี่ยคืออยากให้ทุกคนมีความสุขถ้าเขาตั้งใจแล้วก่อนหน้านั้นเขาไม่ตั้งใจผมว่าผมสามารถพิสูจน์ตัวเองได้ว่า
ครับ ครับ
ผมก็จะพิสูจน์ตัวเองเหมือนกันว่าผมทำได้ไหม
ครับ
นักมวยก็พิสูจน์ตัวเองว่าทำได้ไหมแต่ผมมั่นใจลึกๆว่าเขานี่แหละจะมาโลดแล่นแล้วก็ให้ทุกคนมีความสุข
วางเป้าหมายรุ่นไหน
จริงๆเนี่ยคือผมอยากให้ชก135นี่แหละ
135
เหมาะสมกับรูปร่างแล้วก็ body อะไรต่างๆพวกเนี้ยจริงๆก็คืออยากขอโอกาสโปรโมเตอร์ทุกศึกเลยที่จะเปิดโอกาสให้ก็คือก็องค์บากก็พร้อมที่จะไปชก
ครับผม ครับ ครับผม
ก็คือโปรโมเตอร์ไหนที่จะเปิดโอกาสให้ก็คือก็พร้อมก็คืออยากให้โปรโมเตอร์เปิดโอกาสให้ด้วยเพราะว่าน้องเขาอาจจะ
ครับผม
ไม่ได้หลงทางนะก็คือเขาก็ทำงานนั่นแหละแต่คือมันไม่ตอบโจทย์
ครับ นะ อืมอืมอืม
ก็คือผมว่านาทีนี้เนี่ย
ครับ
ผมว่ากีฬาเนี่ยมันมาแรงแล้วเพราะฉะนั้นก็คือผมว่าเขาทำได้
อืม ครับ
แล้วก็ผมก็มั่นใจกับเขาด้วยแล้วก็ผมก็อยากให้กำลังใจเขาแล้วผมก็จะตั้งใจทำเต็มที่
อ่า ครับผมโอเคครับผม
ก็ FC ศิษย์สารวัตรเสือนะครับ
ครับ
ตรงนี้องค์บากนะครับ
อืม
ด้วย จิตใจ
ครับ
ที่ใฝ่กีฬาตั้งแต่ต้น แต่อาจจะผิดพลาดไปนิดนึง ช่วงนี้ครับด้วยจิตใจของเขาเขาอยากกลับคืนสู่ มวยนะครับ
อืม
ซึ่ง เขาบอกว่าช่วยทำผมหน่อย
อ๋อ
ให้ผู้ใหญ่ทำให้หน่อยให้ค่ายมวยศิษย์สารวัตรเสือ
ครับ
สร้างเขาขึ้นมาใหม่เลยเป็นแรงบันดาลใจ
ครับ
แรงบันดาลใจของเขาก็ดูนักมวยบางคนนะครับ ก็กลับมานักมวยเก่าๆกลับมา
อืม
ใช่สามารถกลับไปได้
เขาก็ ต้องการตรงนี้ด้วย
ครับ
เขาจึง มาด้วยจิตใจที่ใฝ่จริงๆครับก็ฝากนะครับฝาก FC ทุกคนนะครับติดตาม
อ่า อ่า ครับผม
องค์บากศิษย์สารวัตรเสือนะครับ
ครับผมอีกท่านหนึ่งครับผู้สนับสนุนค่ายมวยของเสือภาษาเสือ
ครับ ครับ
อยากให้พูดถึงการกลับมาขององค์บากนิดนึงครับ
ครับสวัสดีครับก็ผมพันธุโทวิสุมาศนะครับก็คือทีมงานเนี่ยครับก็คือให้โอกาสน้องเขา
ครับผม อืม อ่า
นะครับคือตอนนี้คือดีที่สุดที่การให้โอกาส
ครับ
กลับตัวกลับใจมาตั้งใจฟิตซ้อมพวกเราก็พร้อมสนับสนุนนะครับฝากน้องด้วยครับ
ครับผมโอเคขอบคุณมากครับผม
ครับผม
นี่ครับ
ขอบคุณมากครับ